สวัสดีครับคุณผู้ชมครับผมแชมป์พิรพลครับวันนี้จะพูดถึงเรื่องของกีฬาเพราะเขาบอกว่า ความสุขที่คนในประเทศจะได้รับมากที่สุดวัดได้จากความสำเร็จเวลาชาติของตัวเอง เป็นเลิศเป็นแชมป์ในเรื่องของกีฬานะครับก่อนจะไปสนามบินเริ่มจากใกล้ตัวกีฬาไทยอยู่ในสายเลือดหากพูดถึงมวยคุณผู้ชมครับมวยรุ่นที่เราเก่งที่สุดก็คือซูเปอร์ฟลายเวทไม่เกิน52กิโลกรัมเขาทรายกาแล็กซี่เคยเป็นแชมป์และเขาทรายสร้างสถิติเป็นคนที่รักษาเข็มขัดได้มากที่สุดถึง19ไฟต์หลังจากจบยุคของเขาทรายไปตอนนี้มาสู่ยุคของคนคนนี้คุณผู้ชมครับแหลมศรีสะเกษเขาเพิ่งจัดไปคว้าแชมป์และเป็นการคว้าแชมป์ที่ฮือฮาเพราะเขาชนะนักชกที่ว่ากันว่าเก่งที่สุดในโลกกลับมาไทยเป็นยังไงจัดไป ศรีสะเกษของไทยคุณผู้ชมครับในกางเกงสีเหลืองนะครับ พกสถิติ7ปีแพ้แค่ไฟต์เดียวครับ น็อกทางด้านของโรมันกอนซาเลสกางเกงดำนะครับจากนิการากัวนี่เป็นเจ้าของแชมป์นะฮะลงไปกองตั้งแต่ยกแรกโรมันไอ้กางเกงสีดำเนี่ยนะฮะชกมา12ปีไม่เคยแพ้ใครชก42ไฟต์ชนะ ขออภัยชก46ไฟต์ชนะ46ไฟต์เป็นเจ้าของตำแหน่งเซนต่อเซนหรือกิโลต่อกิโลที่เทพที่สุดในโลกนะครับแม้ไฟต์นี้โรมันจะได้ค่าตัวมากกว่า20ล้านบาทมากกว่านักชกไทยที่ได้เพียงแค่3ล้านนะฮะแต่ศรีสะเกษครับ ก็ชกอย่างชนะใจคนดูที่สหรัฐอเมริกาแล้วก็ชนะใจคนที่ชมการถ่ายทอดสดจากทั่วโลกนะครับ แล้วนี่ฮะสุดยอดน้ำใจนักกีฬาครับชกกันเลือดอาบแต่หลังจากได้ยินเสียงระฆังปุ๊บกอดกันนี่คือสุดยอดสปิริตนะครับของการเป็นสุดยอดนักกีฬาแล้วก็ชนะคะแนนเป็นแชมป์โลกนะครับแล้วก็เพิ่มสถิติแชมป์ แล้วก็เป็นแชมป์ที่ชก47ไฟต์ชนะ42แพ้แค่4กลับมาประเทศไทยอย่างยิ่งใหญ่นะครับ นี่แค่ที่สนามบินนะครับล่าสุดครับที่บ้านเกิดศรีสะเกษเนี่ยนะฮะก็ได้มีการจัดงานต้อนรับอย่างยิ่งใหญ่ แล้วก็มีการแห่รอบเมืองนะครับ นี่ฮะ เป็นสุดยอดนะครับอยากเห็นกีฬาไทย ให้กำลังใจสุดยอดฮีโร่ของเราแบบนี้ ในวัย30นะครับตอนนี้เขามาพร้อมกับเข็มขัดแชมป์โลกแล้วก็สถิติชนะ15ไฟต์รวด แล้วคุณผู้ชมฮะ เมื่อคุณเป็นแชมป์โลกเมื่อคุณเป็นนักมวยที่ทั้งโลกกำลังจับตาและยกย่องมากที่สุดสิ่งแรกที่คุณทำคืออะไรครับ นอกจากถ่ายรูปกับแฟนๆฮะพี่แกไปสอบใบขับขี่ฮะคุณผู้ชมฮะเดี๋ยวเราจะให้ดูครับ คือ ต้องผ่านอยู่แล้วนะฮะเพราะสายตาต้องเป็นเลิศหลบหลีกหมัดอะไรประมาณนั้นก็ได้ใบขับขี่เป็นครั้งแรกในชีวิตนะครับ